ศรรามพูดถึงรักเก่าเคยเป็นแฟนกับกบจริงหรือไม่ค่ะ ศรรามเองก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะมีให้ครอบครัว ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวีจิค่ะ ล่าสุดเป็นแขกรับเชิญในรายการแจ็คขอคุย โดยแจ็คเองก็เล่าย้อนในยุคที่มีชื่อเสียงมากๆโด่งดัง เริ่มก้าวเข้าสู่จากการถ่ายงานโฆษณาค่ะ ไปเตะตาช่องสามช่องเจ็ด สองช่องก็แย่งพระเอกกัน ส่วนเรื่องราวความรักเองไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เพราะมีแฟนทีละคนนะ แฟนคนแรกเป็นคนนอกวงการ คบกันเจ็ดปี เลิกกันไป หลังจากนั้นก็มีแฟนอีกคนเป็นแอร์ คนนี้ก็คบกันเจ็ดปีก็เลิกกัน แล้วก็มาคบกับสาวสวยมีตำแหน่ง มีมงเจ็ดปี แล้วก็สุดท้ายเลิกกัน จนได้มาเจอกับคุณแม่น้องวีจิ ประเด็นข่าวที่ว่าคบกับกบสุวนันท์ ศรรามบอกว่าเปล่าเลย กบน่ะเป็นน้องรักของเราเลยนะ ถามว่าอยากได้ผู้หญิงสไตล์ไหน ผมคิดว่าคำถามนี้บ่อยมาก ถ้าไม่ใช่เขาเป็นวีจิไหม ถ้าไม่ใช่เขาแต่ถ้าเป็นใครสักคน วีจิจะมาไหม จะใช่วีจิไหม ถ้าใช่วีจิยังไงก็ต้องเป็นวีจิ เพราะพี่รักวีจิมาก ใครมีหน้าที่ทำอะไรให้วีจิก็ทำไป ทั้งชีวิตวีจิพี่มีสิทธิ์ คุณแม่วีจิเขาก็มีหน้าที่ที่จะมาเจอ มากินข้าวเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้เปิดใจให้ใครหรือยัง ศรรามก็ตอบทันควันว่าไม่ หรือถ้าเปิดเข้าคือเข้ากับผมคนเดียวพอ ไม่ต้องมารักลูกผม หรือมายุ่งยาก ก็เป็นแฟนธรรมดา มีเส้นแบ่งตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ศรรามเปิดเผยค่ะ